ทุกคนนี่สระว่ายน้ำ Loft Residence ฮะตรงข้ามกับบขสสุพรรณซึ่งไม่มีใครรู้ละสิ ว่าจะเป็นเพชรเม็ดงาม ซ่อนอยู่เป็น hidden gem ฮะตรงนั้นจะเป็นวาสิถีซิตี้โรงแรมถูกป่ะถ้าเกิดนี้เราเดินมาข้างในแล้วไง ก็เลยทำให้แบบไม่ได้เห็นด้านหน้าใช่ไหมเราเห็นนี่ถ่ายสดๆเลยฮะอดใจไม่ไหวก่อนจะเข้าห้องนี่ฮะที่พักที่เราจะต้องแบบว่าอยู่ที่สุพรรณนะฮะจะไปไหนตอนไหนก็จะได้เอ่อใช้ชีวิตอยู่ในนี้ฮะทุกคนดูสิสวยงามมากๆ มีสระว่ายน้ำมีที่นงที่นั่งนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าห้องก่อนไปดูห้องกันนะ ทุกคนเลิศมากเลยดูสิทุกคนจ๋า ทุกคนเราเดินเข้ามาแบบสวยมากทุกคน นี่ฮะ นี่เราอยู่ห้องนี้เลยทุกคน นะฮะห้องเงียบสงบข้างหลังมีมีเป็นความเป็นธรรมชาติอยู่นะทุกคนนี่ เลิศมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราไขห้องก่อนนะ นี่ฮะทุกคนโอ้ยดูสิบรรยากาศทุกคนดูเตียงทีวีจอแบนทุกคนมีห้องนั่งอุ้ยบรรยากาศแบบฮอตมากๆทุกคน นี่ฮะ แอร์สมัยใหม่ทุกคนเลิศมาก มีดวงไฟห้อยระยะห้อยระยะระยิบนะฮะมินิบาร์ขนาดยักษ์ค่ะทุกคนจ๋าว้ายเลิศนี่แบบว่ามากันแบบสดๆเลยทุกคนเดี๋ยวเราเปิดอุ้ยมีอ่างอาบน้ำด้วยทุกคน อ้ายมีแบบจากุชิจะอ่างอาบน้ำทุกคนอลังการมากดูสิทุกคนจ๋า อืมบรรยากาศแบบว่าเลิศเลอ perfect ต้องบอกต่อให้โลกรู้ที่มาเห็นกับตาสดๆเลยทุกคนจ๋านี่หาด้านนอกก็แบบว่าโรแมนติกนะฮะแล้วก็มีกระจงกระจกมีโต๊ะทำงานมีที่ชาร์จแบตพร้อมเลยทุกคน เลิศมากเตียงนอนแบบว่านอนได้แบบมีความสุขแน่ๆเลยนะฮะในช่วงที่อยู่สุพรรณนี่คือ Loft Residence ทุกคนเมืองสุพรรณเมืองในวรรณคดีเมืองมรดกโลกนะฮะทุกคนจ๋าเมืองเอ่อขนมสาลี่เมืองคุณบรรหารเมือง โอ้ยเจริญรุ่งเรืองฮะเมืองนี้จังหวัดนี้เจริญเป็นบรรหารบุรีเรารักคุณบรรหารมากก็ต้องมาที่นี่ให้ได้อีกนะฮะทุกคนอ้ายเราแบบดูสิทุกคนจะต้องเป็นคลิปสั้นก่อน อี พี หนึ่ง อี พี อะไรก็ว่าไปทุกคนดูสินี่ฮะ โอ้ยตายแล้วเราเพิ่งคือโรงแรมที่มีความพร้อมแบบนี้เราต้องบอกต่อทุกคนใครมาสุพรรณมีงานดอนเจดีหรือไม่มีงานดอนเจดีมาเที่ยวหอคอยบรรหารทุกคนต้องมานะอ๋อต้องหอคอยบรรหารที่แกงใต้อร่อยทุกคน แกงใต้อร่อยมากนะฮะทุกคนเราต้องหาร้านอร่อยอร่อยหรือไม่ก็ไม่ต้องไปหาของกินหาอยู่แต่ในห้องหรือไม่ก็ชมวงชมวัดขุนแผนวัดแค คุ้มขุนแผนวัดป่าลีไลเอาในเมืองสุพรรณก่อนแล้วค่อยออกไปนอกเมืองค่อยไปบึงฉวากวันหลังดีป่ะต้องไปหมู่บ้านเอ่อควายไทยวันหลังนะวัดเอ่อนอกจากวัดป่าลีไลต้องไปวัดเดิมบางนางบวชวัดอะไรนะที่มีเอ่อ รูปปั้นเปรตเยอะๆอะฮะนะฮะที่สวยๆอะทุกคนอุ้ยที่นี่เยอะแยะฮะพอได้มาเอามาฝากกันทุกคนดูสิทุกคนจ๋าน่าอิจฉามากๆเลยใครที่มาพักที่สุพรรณได้พักที่นี่ทุกคนเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะ นะฮะทุกคนนี่ทีวีต้องเปิดทีวี จอใหญ่ยังกับแบบ mini theater ทุกคนเป็น home theater ทุกคนดูเป็นบรรยากาศแบบบูติกนะฮะทุกคนอยู่ตรงข้ามบขสไม่ไกลจากหอนาฬิกาบรรหารแล้วก็หอคอยบรรหารแจ่มใสด้วยนะเดินไปไปหอนที่นี่จะมีถนนวันทองถนนเนนแก้วถนนอ๋อพิมพิลาไลยต้องเดินหาถนนวัดลาวทองก็มีเลยนะทุกคนฉะนั้นเนี่ยใครจะไปวัดป่าเลไลก็จะเห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังสวยมากทุกคนต้องมานะสุพรรณไม่ไกลฮะจากเมื่อกี้มาจากอยุธยาแค่หกสิบกิโลเองทุกคน จากอยุธยานะฮะจากอยุธยาวัดเจ้าเอ่อตลาดเจ้าพรหมฮะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนทุกคนเราขอพักผ่อนก่อนนะทุกคนนะเพราะว่าอากาศร้อนๆข้างนอกนะอยู่ในห้องก่อนแล้วก็วางแผนเดี๋ยวจะออนไลน์ทำหลักสูตรแป๊บหนึ่งทุกคนแล้วก็จะวางแผนจะคิดกันจะไปวัดไหนก่อนแล้วก็จะถ่ายมาฝากทุกคนนะทุกคนดูโคมไฟสิเราเปิดไฟตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูก่อน นะฮะทุกคนนี่ฮะเดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้ไม่ต้องรีบทุกคนนี่ทีวงทีวีนะค่อยๆเรียนรู้ฮะอลังการมากทุกคนต้องบอกต่อให้โลกรู้ว่าสุพรรณนอกจากจะมีหอคอยบุรียังมี Loft Residence ซึ่งติดกับวาสิถีซิตี้โรงแรมหรูอันดับหนึ่งต้องบอกอันดับหนึ่งและโรงแรมที่ดีที่สุดอาหารเช้าปังที่สุดตรงข้ามกับบขสสุพรรณเลยฮะทุกคน